ไตปลาลงกันนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเข้าครัวง่ายๆสไตล์อินดี้นะครับ วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนและท่านผู้ชมทำ พริกแกงไตปลาผัดแห้งนะครับ ไปดูส่วนประกอบกันครับ ปลาวันนี้ที่ใช้จะเป็นปลาซาบะนะครับสองตัว ข่าหนึ่งแง่ง ตะไคร้สองต้น ใบมะกรูด สี่ห้า ใบนะครับ ขมิ้นสด หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรส หนึ่งช้อนชา พริกแกงไตปลา หนึ่งร้อยกรัมนะครับ แล้วก็น้ำสะอาด สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ไตปลา เป็นไตปลาไตปลาทูนะครับ แนะนำให้ใช้ไตปลาทูนะครับ พริกแกงนี่เราสามารถที่จะเพิ่มได้นะครับ หากว่าชอบเผ็ดมากเราก็ใส่มากขึ้นได้นะครับ หากว่าชอบเผ็ดน้อยเราก็ลดปริมาณลงได้นะครับ ไปลงมือทำกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะทำการตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ เพื่อจะทำการทอดปลานะครับ เราจะทอดแกะเอาแต่เนื้อนะครับ เดี๋ยวเราทำการทอดปลาก่อนครับ ในขณะที่เราทอดปลาเราก็จะมาหั่นข่านะครับ เพื่อที่จะไปต้มกับน้ำไตปลานะครับ แล้วก็ตะไคร้ครับ มาปลาที่เราทอดสุกแล้วนะครับ เราก็จะทำการตัดออกมาพักไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะแกะเอาแต่เนื้อมันเฉยๆนะครับ แล้วเราก็จะทำการต้มน้ำไตปลานะครับ ในการนำน้ำใส่หม้อแล้วก็ใส่ตะไคร้ใส่ข่าลงไปนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเราจะใส่ไตปลานะครับ เมื่อน้ำเดือดเราก็จะใส่ไตปลาลงไปนะครับ แล้วรอให้เขาเดือดอีกทีนะครับ เราก็จะมาทำการแกะปลากันนะครับ เอาแต่เนื้อนะครับ พยายามเอาก้างออกให้หมดนะครับ เพราะเดี๋ยวก้างจะติดคอได้นะฮะ เราก็แกะไปจนจนเสร็จเลยนะครับ แกะปลาเสร็จแล้วเรามาดูกันครับ เราก็จะใช้กระทะใบเดิมในการผัดนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปครับ ใส่ขมิ้นลงไปครับ เมื่อผัดพริกแกงหอมนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ แล้วเราก็จะเติมน้ำไตปลาลงไปเล็กน้อยนะครับ ก็รอผัดให้น้ำตาลปี๊บละลายนะครับ แล้วเราก็จะใส่ เนื้อปลาลงไปครับ แล้วก็เราจะเติมผงนัวครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำไตปลาลงไปอีกสักเล็กน้อยครับเราก็ค่อยใส่นะครับน้ำไตปลาจะใส่มากนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะแฉะ แล้วมันก็มีรสเค็มด้วยนะครับ แล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับไตปลาผัดแห้งของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ อืม รสชาติจัดจ้านดีครับ เราก็ไปทานกับผักสดได้หลายๆอย่างนะครับแล้วแต่เมื่อจะเลือกรับประทานเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการทำอาหารนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ